ครับผมสวัสดีครับ มาชมง่ามไม้พยุง ดำน้ำตาลนะครับดำไม่ค่อยสนิทนะครับผม สวยงามนะครับไม่มีตำหนินะครับผม ไม่มีแตกร้าวนะครับ เป็นไซส์มินินะครับผม สวยงามนะครับ สวยงาม จับเต็มไม้เต็มมือนะครับยิงได้นะครับ มีอีกตัวหนึ่งนะครับผม ไซส์มินิทั้งคู่นะครับ ไซส์มินิทั้งคู่นะครับผม ตรงนี้ไม่ใช่กระพี้นะครับเป็นแก่นเหมือนกันนะครับแต่เป็นแก่นขาวนะครับ ไม่ใช่กระพี้นะครับผม เป็นพยุงดำไม่สนิทนะครับ สวยงามไม่มีตำหนิเลยนะครับ เป็นไซส์มินิทั้งคู่นะครับผมจับยิงได้นะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับผม